สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม โดยหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Man from Toronto หรือว่าชายจากโทรอนโต ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของเท็ดดี้นิวเซนชายผู้ไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนเลยในชีวิต ตัวเท็ดดี้เรียกได้เลยว่าเขานั้นเป็นผู้ชายที่ห่วยแตกที่สุด ถึงขนาดที่มีคนเอาชื่อเท็ดดี้ของเขาไปเรียกแทนความล้มเหลวกันเลยทว่าในวันที่เท็ดดี้ใช้ชีวิตแบบห่วยแตกของเขาแบบนี้ต่อไป จู่ๆเขาก็ได้เข้าไปพัวพันกับเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น และเมื่อเหตุการณ์มันเริ่มเลยเถิดขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายชายจอมห่วยอย่างเท็ดดี้ต้องกลับกลายมาเป็นมือสังหารที่น่ากลัวที่สุด โดยที่ชายมือสังหารคนนั้นเขาก็ใช้ชื่อว่า ชายผู้มาจากโทรอนโตนั่นเอง เท็ดดี้เขาจะต้องประสบพบเจอกับอะไรบ้าง รวมถึงเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ ชายนักฆ่าคนหนึ่งเขากำลังเดินทางไปยังบ้านที่เป็นเป้าหมาย ภายในบ้านหลังนี้มีชายคนถูกจับตัวไว้ ตัวชายคนดังกล่าวกำลังถูกจับทรมาน เหตุผลที่เขาถูกจับตัวมาแบบนี้ก็เพราะว่าเขารู้ความลับอะไรบางอย่างอยู่ ไม่นานชายผู้เป็นนักฆ่าเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ เขาคนนี้มีสมญานามว่าชายผู้มาจากโตรอนโต นักฆ่าที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในการทรมานเค้นข้อมูล เมื่อมาถึงโตรอนโตก็ได้เข้าไปหาชายที่ถูกจับตัวไว้ทันที ชายนักฆ่าเขาได้โชว์อุปกรณ์ทรมานต่างๆ ที่เขาได้พกมาด้วย รวมถึงโตรอนโตก็ยังเล่าเรื่องอดีตของเขาให้กับชายที่ถูกจับตัวไว้ฟัง สมัยเด็กโตรอนโตอาศัยอยู่กับปู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลบ้านเมือง ปู่ของชายนักฆ่าล้วนสอนวิธีต่างๆ ในการดำรงชีวิตให้กับเขาเอง แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนออกไปล่าสัตว์ ปู่ของโตรอนโตก็โชคร้ายถูกหมีเข้ามาเล่นงาน เจ้าหมีตัวนั้นมันได้ใช้อุ้งมือขนาดใหญ่ตบเข้าไปที่ปู่ของเขาในทันที หลังจากนั้นมันก็ได้ใช้กรงเล็บถลกหนังของปู่ออกมาแบบเป็นๆทำให้ภาพที่โตรอนโตเห็นปู่ของเขาเป็นครั้งสุดท้าย มันก็คือภาพที่ปู่ของเขากำลังตายอย่างทรมานนั่นเอง เหตุผลที่โตรอนโตเล่าเหตุการณ์นี้ให้กับชายที่ถูกจับตัวไว้ฟัง ก็เพราะว่าเขาจะทำการทรมานเหมือนกับที่หมีทำกับปู่ของเขานั่นเอง ไม่กี่อึดใจหลังจากที่โตรอนโตวางท่าทีโหดเหี้ยมด้วยความกลัวชายคนนี้ก็ยอมบอกรหัสที่รู้มา โดยที่โตรอนโตไม่ต้องลงมือทรมานอะไรแม้สักอย่างเดียวเลย ถัดมาหนังได้ตัดภาพมาที่สองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ด้านสามีเขามีชื่อว่าเท็ดดี้ ส่วนภรรยาก็มีชื่อว่ารูธ ตัวเท็ดดี้เขานั้นอยากมีลูกกับภรรยามานานมากแล้ว แต่ไม่ว่าจะทำถึงขนาดไหนทั้งคู่ก็ไม่เคยเฉียดการมีลูกสักครั้งเลย เท็ดดี้ยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจนี้ เขาเลยได้ทำการจองกระท่อมเพื่อที่ทั้งสองคนจะได้ไปฮันนีมูนกัน แต่ทว่าใบจองที่เท็ดดี้ปริ้นมามันแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย สิ่งนี้มันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าตัวเท็ดดี้นั้นทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเปลี่ยนหลอดไฟที่บ้าน หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนหมึกเครื่องปริ้นเท็ดดี้ก็ไม่ยอมตั้งใจทำอะไรสักอย่าง นี่เลยทำให้ชีวิตของเขาแทบจะไม่มีอะไรดีเลย แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นรูธภรรยาของเขากลับรักและภูมิใจในตัวของเท็ดดี้มาก ตัวเธอเปรียบเสมือนปาฏิหาริย์ในชีวิตของเท็ดดี้ ด้วยเหตุผลนี้เลยทำให้เท็ดดี้ให้ความสำคัญกับผู้เป็นภรรยามากที่สุด ชายจอมห่วยให้คำสัญญากับภรรยา ว่าตัวเขาเองจะรีบจัดการสิ่งที่ค้างคาอยู่ให้เสร็จก่อนที่เราจะไปฮันนีมูนกัน ต่อมาเมื่อถึงเวลาทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไปทำงาน ตัวเท็ดดี้เขาทำงานเป็นเทรนเนอร์อยู่ในยิมของมาร์ตี้ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังเดินมาที่ยิม เท็ดดี้เขาก็เดินแจกจ่ายใบปลิวมาด้วยอย่างแข็งขัน ทว่าด้วยความสับเพร่าที่เท็ดดี้มีอยู่เต็มเปี่ยม ในใบปลิวเขาก็ไม่ได้ใส่ทั้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ แถมเรื่องโปรเจกต์การชกมวยแบบไม่ถูกตัวที่เท็ดดี้เอามาเสนอให้กับมาร์ตี้ฟัง มันก็เป็นโปรเจกต์ที่ห่วยแตกมากๆเลย มาร์ตี้ทนกับเรื่องนี้มานานมากแล้ว และในวันนี้เขาก็ทนกับเท็ดดี้ไม่ไหวเนื่องจากเขาก็หมดกับเท็ดดี้ไปมาก ท้ายที่สุดเท็ดดี้เลยถูกไล่ออกจากงานทำให้ชีวิตของเขายิ่งห่วยแตกเข้าไปอีก ตัดไปทางด้านของโตรอนโต ชายผู้เป็นนักฆ่าสุดเก่งกาจและมีความเนียบในชีวิตมากที่สุด ในระหว่างที่เขากำลังจะทานมื้อเช้า แฮนเลอร์นายหน้าคอยจัดหางานให้กับโตรอนโตก็ได้ติดต่อมา ดูเหมือนว่าจะมีงานเค้นข้อมูลอีกงานหนึ่งเข้ามา แถมงานนี้มันยังได้ค่าตอบแทนมากกว่างานที่แล้วอีก เมื่อโตรอนโตได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบตกลงไปทันที เนื่องจากงานแบบนี้มันเป็นงานที่เขาถนัดที่สุดนั่นเอง ตัดภาพกลับมาทางฝั่งของเท็ดดี้หลังจากที่เขาถูกไล่ออก เท็ดดี้ก็ยังไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับภรรยา แถมยังตีมึนพาเธอไปฮันนีมูนเหมือนกับที่ตกลงไว้ก่อนหน้านี้อีก เท็ดดี้พารูทมาส่งไว้ที่ร้านนวด เป็นร้านที่เขาจองไว้ใช้สำหรับเซอร์ไพรส์เธอ หลังจากนั้นชายจอมห่วยก็ได้ขับรถไปหากระท่อมที่เขาจองไว้ แต่ด้วยความที่ใบจองมันถูกปริ้นมาโดยหมึกที่กำลังจะหมด มันเลยทำให้เท็ดดี้มองบ้านเลขที่ไม่ค่อยออก ทว่าจนแล้วจนรอดเท็ดดี้ก็สามารถขับรถมาถึงกระท่อมหลังนี้จนได้ ชายจอมห่วยรีบขนของที่เตรียมมาเข้าไปในกระท่อมทันที ในตอนที่เท็ดดี้เดินตรงเข้าไปในบ้าน ชายผู้ดูแลก็ได้ออกมารับเขาที่หน้าประตู แต่สิ่งที่น่าแปลกชายคนนี้ดูหน้าตาโหดเหี้ยม และมีร่างกายที่กำยำมากๆ คนดูแลกระท่อมไม่ควรจะเป็นผู้ชายแบบนี้เลย แต่ทางฝั่งของเท็ดดี้ก็ยังไม่ได้สนใจอะไร พร้อมกับขนของเข้ามาในกระท่อมต่อ ซึ่งเมื่อเข้ามาด้านในได้แล้ว เท็ดดี้ก็ต้องเจอเข้ากับสิ่งที่น่าตกใจมากๆ มีชายคนหนึ่งได้ถูกจับมัดไว้ และน่าจะถูกทรมานมาก่อนหน้านี้ เท็ดดี้ที่เห็นก็ตกใจมากๆ และจะวิ่งออกไปทันที แต่เขาก็ได้ถูกห้ามไว้และถูกบอกว่าต้องทำงานให้เสร็จก่อน ดูเหมือนว่าในตอนนี้เท็ดดี้จะถูกเข้าใจผิด ชายคนที่เฝ้ากระท่อมได้นัดโตรอนโตมาจัดการทรมานชายคนที่ถูกจับตัวไว้อยู่ แต่เท็ดดี้ที่มองบ้านเลขที่ในใบจองผิด เขาก็ดันซวยขับเข้ามาในกระท่อมหลังนี้ เหตุการณ์มันจึงเลยเถิดทำให้เขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโตรอนโตไป ในตอนแรกเท็ดดี้ก็ไม่ต้องการทำอะไรแบบนี้เลย ชายจอมห่วยเป็นคนที่ขี้ขลาดมากๆ จะให้เขามาเล่นบทเป็นนักฆ่าเขาคงทำไม่ได้ ทว่าถ้าเกิดไม่ยอมเล่นเป็นโตรอนโต ชีวิตของเขามันต้องจบลงที่นี่แน่นอน ด้วยเหตุผลนี้เลยทำให้เท็ดดี้แกล้งทำตัวเป็นโตรอนโตพร้อมกับเข้าไปทรมานชายที่ถูกจับตัวไว้ การขู่ของเท็ดดี้มันก็ดูปวกเปียกเอามากๆ โชคอย่างดีที่ชื่อเสียงของโตรอนโตมันกระฉ่อนเรื่องความน่ากลัว ท้ายที่สุดชายคนนี้เลยได้ยอมบอกรหัสที่เขารู้ให้ ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น FBI จำนวนมากได้ทำการพังกระท่อม หลังจากนั้นก็จัดการคนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมด ตัวเท็ดดี้เขานั้นยังโชคดีที่สามารถรอดตายมาได้ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเท็ดดี้ก็ถูก FBI จับมาเนื่องจากคิดว่าเท็ดดี้เป็นนักฆ่าในตำนานที่ชื่อว่าโตรอนโต ทางด้านชายจอมห่วยเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับ FBI ฟัง ซึ่งฝั่ง FBI ก็เชื่อ เพราะว่าประวัติของเท็ดดี้เขาเป็นคนธรรมดาแถมยังห่วยแตกมากๆเลย สิ่งนี้มันจึงไม่แปลกที่เขาจะไม่ใช่โตรอนโต แต่ถึงแม้ความจริงจะไม่ใช่ ในตอนนี้มารินคนที่ FBI ต้องการตัว เธอกลับเชื่อว่าเท็ดดี้เป็นโตรอนโต ลูกน้องของเธอได้ส่งรูปของเท็ดดี้ไปให้ก่อนหน้านี้ นี่เลยทำให้มารินเชื่อว่าเท็ดดี้เป็นโตรอนโต ทางตำรวจอยากให้เท็ดดี้ปลอมตัวเป็นโตรอนโต เพื่อไปนัดพบกับมารินล่อเธอออกมาจากที่ซ่อน FBI จะใช้จังหวะนั้นบุกเข้าไปจับหญิงสาวผู้ที่เป็นเป้าหมาย ถ้าเกิดเท็ดดี้ยอมทำตำรวจจะตอบแทนให้ทุกอย่าง เมื่อชายสุดห่วยได้ยินแบบนั้นแล้ว เขาเลยบอกให้ทางตำรวจสะสางเรื่องภาษีและหนี้ของเขาทั้งหมด รวมถึงต้องดูแลภรรยาของเขาเป็นอย่างดี ทางตำรวจตอบตกลงข้อเสนอของเท็ดดี้ในทันที ด้วยเหตุผลนี้เท็ดดี้เลยต้องจับพลัดจับผลูปลอมตัวเป็นโตรอนโต เดินทางไปนัดพบกับมารินตามคำสั่ง ในวันนัดพบตำรวจมากมายปลอมตัวเป็นคนธรรมดาอยู่ในละแวกนั้น เท็ดดี้เขายังคงเล่นบทเป็นโตรอนโตและเดินเข้าไปพบกับมาริน ซึ่งในตอนนี้เท็ดดี้ไม่ได้รู้เลยว่าโตรอนโตตัวจริงก็อยู่ที่นี่แล้วเช่นกัน ด้านมารินหลังจากที่ได้พบกับเท็ดดี้แล้ว เธอได้รีบพาเท็ดดี้ไปขึ้นรถทันที เนื่องจากเท็ดดี้ยังมีอีกงานหนึ่งรออยู่ ทั้งฝั่งเท็ดดี้ก็งงเป็นไก่ตาแตกเลย เพราะว่าที่ตกลงกันไว้ไม่ใช่แบบนี้ ฝั่งตำรวจก็ลังเลอยู่นานว่าจะบุกออกมาจับตัวมารินเลยดีไหม แต่สุดท้ายก็สะกดรอยตามเธอไปก่อน เพราะว่าพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่ามารินตั้งใจจะทำอะไร ทว่าก่อนที่ตำรวจจะได้ตามเท็ดดี้ไป โตรอนโตก็ได้จัดการกับตำรวจนายหนึ่งพร้อมกับให้ตำรวจคนนี้หลอกพรรคพวกว่าเท็ดดี้กำลังนั่งรถบรรทุกสีเหลืองมุ่งไปอีกทางหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เลยทำให้ตำรวจคลาดสายตากับพวกของมารินไป ด้านเท็ดดี้เขากำลังนั่งเครื่องไปที่โปรโตริโก โดยที่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เท็ดดี้ก็ยัง keep look ตัวเองเป็นโตรอนโต เนื่องจากถ้าเกิดถูกจับได้เขาต้องถูกฆ่าตายแน่ๆ ในระหว่างที่เท็ดดี้กำลังชวนคนบนเครื่องคุยอย่างมัวซัว โตรอนโตที่แอบซ่อนตัวอยู่ก็ได้ปรากฏตัวออกมา เขาพยายามบอกกับทุกคนว่าตัวเขาเองเป็นโตรอนโตตัวจริง ทว่าด้านเท็ดดี้ก็ยังยืนกรานว่าเขาเป็นโตรอนโต แถมเท็ดดี้ยังทำการกวนประสาทโตรอนโตไปยกใหญ่ พวกลูกน้องของมารินก็ยังคงเชื่อว่าเท็ดดี้เป็นโตรอนโตตัวจริง พวกเขาใช้รูปถ่ายของเท็ดดี้ก่อนหน้านี้เป็นหลักฐาน ชายนักฆ่าทนเรื่องน่ารำคาญแบบนี้ต่อไปไม่ไหว สุดท้ายเขาก็เลยจัดการกับลูกน้องของมารินบนเครื่องทั้งหมด โดยทั่วไปการจัดการคนแค่นี้มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลย ทว่าเมื่อมีเท็ดดี้จอมห่วยอยู่ที่นี่ด้วย การต่อสู้ของเขามันก็ลำบากเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ กว่าที่โตรอนโตจะจัดการกับลูกน้องของมารินลงได้ทั้งหมด เขาก็เกือบจะตกเครื่องบินตายจากฝีมือของเท็ดดี้ เมื่อเสร็จเรื่องชายนักฆ่าก็ได้ถามเท็ดดี้ไปว่าเท็ดดี้เป็นใครกันแน่และทำงานให้กับใคร ในตอนแรกเท็ดดี้ก็เอาแต่บ่นโตรอนโตที่ทำเขาเกือบตาย รวมถึงยังลากเขามาเกี่ยวกับเรื่องที่อันตรายแบบนี้ ทว่าหลังจากที่ชายนักฆ่าขู่จะฆ่าเท็ดดี้ไป เลยทำให้เท็ดดี้หุบปากพร้อมกับเล่าทุกอย่างให้ฟัง เมื่อโตรอนโตได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว เขาเลยได้หันไปบอกกับเท็ดดี้ว่าเท็ดดี้จะต้องปลอมเป็นตัวเขา และเข้าไปทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จ ลูกค้าเชื่อแล้วว่าเท็ดดี้เป็นโตรอนโตตัวจริง หากโตรอนโตเข้าไปแทรกมันอาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายได้ ชายนักฆ่าเลยบังคับให้เท็ดดี้ทำงานปลอมตัวเป็นเขาอีกรอบหนึ่ง และว่าถึงแม้เท็ดดี้จะไม่อยากทำสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความน่ากลัวของชายนักฆ่า ท้ายที่สุดเท็ดดี้ก็ยอมตอบตกลงไปเนื่องจากเขาไม่มีทางเลือก ก่อนจะเริ่มงานแฮนเลอร์ได้โทรมาถามโตรอนโตว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น โตรอนโตก็เลยบอกเรื่องของเท็ดดี้ให้ฟังพร้อมกับบอกไปว่าเขานั้นเอาอยู่ ทว่าทางฝั่งของแฮนเลอร์ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ในอดีตโตรอนโตเคยพลาดจากการไว้ชีวิตคนแบบนี้มาแล้ว แฮนเลอร์ที่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เลยติดต่อไปหาชายนักฆ่าที่มาจากไมอามี่เพื่อบอกให้ชายคนนี้ไปจัดการงานที่โตรอนโตทำอยู่ เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็คงเพราะว่าเธอกลัวว่าโตรอนโตจะทำพลาดนั่นเอง ตัดกลับมาทางฝั่งของเท็ดดี้และโตรอนโต โตรอนโตได้ทำการแปลงโฉมเท็ดดี้พร้อมกับจัดเตรียมของต่างๆ ที่ใช้สำหรับปลอมตัวเป็นเขาเองให้ เมื่อเสร็จแล้วโตรอนโตก็ได้พาเท็ดดี้มายังที่นัดพบ ด้านเท็ดดี้เขาก็โอดครวญอยู่ไม่น้อย งานโหดแบบนี้มันไม่เหมาะกับเขาเลย แถมคนที่ต้องไปเจอก็มีแต่คนน่ากลัว ยังไงเท็ดดี้เขาก็ไม่อยากทำ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเท็ดดี้ก็ยังคงต้องแสดงเป็นโตรอนโต พร้อมกับโชว์โหดเข้าไปวางมาดเข้มทำการข่มขู่คนที่ถูกจับตัวไว้ โดยที่ลูกค้าต้องการรู้ให้ได้ว่าใน 4 คนนี้ใครคือเบน เท็ดดี้ที่สวมบทบาทเป็นนักฆ่าก็ได้คำแนะนำจากโตรอนโต ที่กำลังดักฟังอยู่ด้านนอก โตรอนโตได้แนะนำสิ่งที่เท็ดดี้ควรจะทำไม่ว่าจะเป็นวิธีพูด การคุยกับลูกค้าหรือการจัดการกับคนที่ถูกจับตัวไว้ โตรอนโตก็แนะนำให้กับเท็ดดี้ทั้งหมด แต่แล้วเท็ดดี้จอมห่วยก็ทำพลาดในระหว่างที่กำลังข่มขู่ เขาดันปาดมีดไปโดนตาของตัวประกันคนหนึ่ง และหลังจากที่เขาได้เห็นแผล เท็ดดี้ก็ได้อ้วกออกมาในทันที เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะออกมาจากนักฆ่าฝีมือฉกาจเลย เท็ดดี้คงจะต้องถูกจับได้แน่ๆว่าเขาไม่ใช่โตรอนโตตัวจริง แต่ทว่าเหตุการณ์มันดันผิดคาดด้วยความกลัวชายที่ชื่อเบนเลยตะโกนออกมาว่าเขาคือเบนเอง ด้านลูกค้าที่ได้เห็นก็ได้พูดชมเท็ดดี้ไปยกใหญ่ ว่าการทรมานของเท็ดดี้มันสุดจะเหี้ยมโหดและได้ผลดีมากๆ แต่ยังไม่ทันที่งานนี้จะจบ ลูกค้าก็ได้สังเกตเห็นวิทยุที่อยู่ในหูของเท็ดดี้ พวกเขาเลยเปลี่ยนใจจะมาจัดการกับเท็ดดี้ทิ้ง เนื่องจากคิดว่าเท็ดดี้เป็นศัตรูที่ลอบเข้ามา โชคดีโตรอนโตที่คอยฟังอยู่ เขาได้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับจัดการคนเหล่านี้ทั้งหมด หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปถามเบนว่าอะไรคือสิ่งที่มารินต้องการจากตัวของเขา เบนก็เลยเล่าให้ฟังว่าในอดีตเขากับเพื่อนเคยทำงานให้กับนายพลแฮนสัน ทั้งคู่ประดิษฐ์ระเบิดที่รุนแรงมากๆ แถมยังแกะรอยไม่ได้ให้กับนายพลแฮนสันไป ทว่าหลังจากที่พวกเขารู้ว่านายพลแฮนสันจะเอามันไประเบิดสถานทูต เนื่องจากไม่เห็นด้วย พวกเขาเลยได้แอบประดิษฐ์ตัวล็อก2ชั้น ชั้นแรกมันต้องใช้รหัสจากเพื่อนของเขา ส่วนอีกชั้นหนึ่งมันต้องใช้ลายนิ้วมือจากนิ้วโป้งเขาเอง และจากเรื่องนี้เลยทำให้โตรอนโตรู้ว่ามารินต้องการตัวเบนเพื่อต้องการใช้นิ้วของเขานั่นเอง พอรู้แล้วโตรอนโตก็ได้บอกให้เท็ดดี้ออกไปจากห้อง เมื่อเท็ดดี้ออกไปชายนักฆ่าก็ทำการเฉือนนิ้วโป้งของเบนออกมา โตรอนโตนำนิ้วของชายคนนี้มาให้เท็ดดี้เก็บไว้ เพราะว่าเท็ดดี้มีถุงขนมที่เขาเพิ่งกินเสร็จก่อนหน้านี้ ระหว่างนั้นชายจากไมอามี่นักฆ่าที่แฮนเลอร์ส่งมา ก็ได้พุ่งเข้ามาเล่นงานทั้งสองคนพร้อมกับชิงนิ้วของเบนไป เมื่อตั้งสติได้โตรอนโตก็รีบวิ่งตามไมอามี่ไปทันที แต่ไมอามี่เขาก็เป็นนักฆ่าที่ชำนาญและว่องไวมากๆทำให้การที่โตรอนโตจะเอานิ้วของเบนกลับมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บวกกับที่เท็ดดี้คอยเป็นตัวถ่วงเขาอยู่ตลอด นี่เลยทำให้โตรอนโตยิ่งทำงานยากเข้าไปใหญ่ แต่ในท้ายที่สุดโตรอนโตก็สามารถจัดการกับไมอามี่โดยการถีบเท็ดดี้เข้าไปชนกับนักฆ่าคนนี้อย่างจัง สุดท้ายโตรอนโตกับเท็ดดี้เลยสามารถชิงนิ้วของเบนกลับมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากจบเรื่องของเบน เท็ดดี้ก็คิดว่างานของเขาเสร็จแล้ว แต่โตรอนโตก็ยังอยากให้เท็ดดี้ปลอมตัวเป็นเขา เพื่อเอานิ้วของเบนไปส่งให้กับมารินและแฮนสัน เท็ดดี้ก็คงไม่อยากทำเหมือนเดิม แต่เขาก็เลือกอะไรไม่ได้ ทว่าก่อนที่เท็ดดี้จะทำงานนี้ให้ โตรอนโตต้องพาเขาไปเจอกับภรรยาที่ร้านอาหารก่อน เท็ดดี้ทิ้งให้เธออยู่คนเดียวมาตั้งแต่ร้านนวดแล้ว แถมวันนี้มันก็เป็นวันเกิดของเธออีกทำให้ถ้าเกิดเท็ดดี้พลาดชีวิตของเขามันต้องจบลงแน่นอน ทางฝั่งโตรอนโตที่ยังพอเห็นว่ามีเวลา เขาเลยยอมพาเท็ดดี้มายังร้านอาหารที่นัดกับภรรยาไว้ ระหว่างนั้น FBI ก็สามารถจับภาพของเท็ดดี้ได้ จากเหตุการณ์นี้ทางตำรวจเลยคิดว่าเท็ดดี้กำลังพาโตรอนโตไปพบกับมารินเป้าหมายของพวกเขา เมื่อเป็นแบบนี้ทางตำรวจก็เลยพากันยกโขยงมาที่ร้านอาหารทันที ทางฝั่งเท็ดดี้และโทรอนโตที่เข้ามาถึงร้าน เท็ดดี้ได้พาโตรอนโตไปเจอกับรูธและแอนเพื่อนของเธอ ช่วงแรกโตรอนโตก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือและสบอารมณ์สักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่แอนเพื่อนของรูธพยายามชวนเขาคุย บวกกับที่แอนเห็นคู่ของเท็ดดี้ออกไปเต้นรำกัน แอนเธอก็เลยลากโตรอนโตออกมาเต้นรำด้วย แต่ว่าถึงแม้ชายนักฆ่าจะไม่ต้องการแค่ไหน เขาก็ทำใจปฏิเสธหญิงคนนี้ไปไม่ได้ ทั้งฝั่งคู่ของเท็ดดี้และโตรอนโตก็ได้ต่างพากันเต้นรำอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเท็ดดี้ได้หันไปเจอไมอามี่ที่กำลังเดินเข้ามา เท็ดดี้จึงได้ปลีกตัวออกมาจากภรรยา พร้อมกับได้รีบพาชายนักฆ่าวิ่งออกมาทางหลังร้านทันที ในตอนนี้ชายนักฆ่าที่เคยโหดเหี้ยม กลับกลายเป็นชายหนุ่มที่ไม่เหลือสติ เนื่องจากเขากำลังหลงเสน่ห์ของแอนหญิงสาวก่อนหน้านี้อยู่ ไมอามี่นักฆ่าหนุ่มได้ตามมาทัน เขาได้บอกให้โตรอนโตกับเท็ดดี้มอบนิ้วของเบนมา ฝั่งโตรอนโตหลังจากที่เขาตั้งสติได้ ชายนักฆ่าก็กระโจนเข้าไปต่อสู้กับไมอามี่ทันที ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่พักหนึ่ง จนเมื่อปืนของไมอามี่ถูกโตรอนโตสกัดออกมา เวลานี้ก็สามารถเปิดโอกาสให้เท็ดดี้ใช้ปืนกระบอกนั้นยิงจัดการไมอามี่ให้กับโตรอนโต ทว่าด้วยความห่วยของเท็ดดี้เขาดันทำพลาดยิงไปถูกขาของโตรอนโต เลยทำให้โตรอนโตถูกไมอามี่จัดการลง นักฆ่าหนุ่มสามารถชิงนิ้วของเบนกลับไปได้ ส่วนโตรอนโตกับเท็ดดี้ก็คงถูกตำรวจที่กำลังบุกมาจับตัวแน่ๆ เท็ดดี้ที่เห็นว่าตำรวจกำลังแห่มา เขาก็เลยรีบพาโตรอนโตออกมาจากร้านอาหาร ซึ่งเมื่อออกมาได้แล้วทั้งคู่ก็ได้เจอเข้ากับรถตำรวจที่มาถึงพอดี โตรอนโตที่เห็นแบบนี้เลยบังคับให้เท็ดดี้ขับรถตำรวจตามไมอามี่ไปให้ได้เร็วที่สุด ระหว่างทางเท็ดดี้ก็บ่นโตรอนโตยกใหญ่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาตระเวนฆ่าคนไปมากมายแบบนี้ และนี่มันก็คงเหมือนกับเหตุการณ์ที่มินนิโซตาตามที่เท็ดดี้เคยได้ยินแฮนเลอร์พูดในโทรศัพท์ทว่าเหตุการณ์นั้นมันไม่ได้เป็นแบบที่เท็ดดี้เข้าใจ ตอนนั้นโตรอนโตมีภารกิจไปจัดการกับนักพนันคนหนึ่ง แต่สุดท้ายเขาก็ไว้ชีวิตชายคนนี้ เนื่องจากโตรอนโตเห็นลูกของชายคนดังกล่าวรออยู่ในรถ เหตุการณ์นั้นมันเป็นเรื่องที่เขาทำพลาดที่สุดในชีวิต หลังจากรอดชีวิตไปชายคนนี้ก็ยังคงเล่นการพนัน และติดเงินคนอื่นๆไปเรื่อย ท้ายที่สุดเขาก็ไปติดเงินคนที่ไม่ควรติดเขาให้ เมื่อทางแฮนเลอร์ได้รู้เรื่อง เครดิตการเป็นนักฆ่าของโตรอนโตก็เลยเสียมาตั้งแต่ตอนนั้น ในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ไมอามี่ได้เดินทางมาเจอมารินกับนายพลแฮนสันแล้ว ตอนแรกนายพลก็ไม่เชื่อว่าไมอามี่จะเป็นโตรอนโตนักฆ่าที่พวกเขาจ้าง แต่หลังจากที่แฮนเลอร์เธอออกมายืนยันด้วยตัวเองนายพลแฮนสันกับมารินเลยยอมเชื่อ บวกกับที่ไมอามี่ก็มีนิ้วของเบนติดมาด้วยข้อตกลงของนายพลแฮนสันกับแฮนเลอร์เลยเป็นไปตามเดิมแต่แล้วก่อนที่พวกเขาจะเปิดการทำงานของระเบิดจู่ๆเท็ดดี้ก็ได้ปรากฏตัวมาที่นี่พร้อมกับบอกไปว่าเขาคือโตเรนโตตัวจริงเรื่องนี้มันทำให้นายพลแฮนสันสับสนมากๆว่าใครคือตัวจริงกันแน่ทางด้านแฮนเลอร์เธอก็ยังยืนกรานว่าเท็ดดี้ไม่ใช่โตเรนโตแต่เท็ดดี้ก็เถียงคอเป็นเอ็นว่าเขาคือโตเรนโตตัวจริงพร้อมกับท้าให้แฮนเลอร์ถามคำถามเพื่อพิสูจน์ตัวจริงของเขาเมื่อแฮนเลอร์ได้ยินเธอเลยถามคำถามเกี่ยวกับเดบบ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโตเรนโตแฮนเลอร์เธอคิดว่าเท็ดดี้คงไม่รู้หรอกว่าตัวจริงของเดบบ้าคืออะไรแต่เท็ดดี้เขาก็ได้หันไปคุยกับโตเรนโตที่แซงว่าเป็นคนขับรถของเขาพร้อมกับเข้ามาในห้องด้วยหลังจากนั้นเท็ดดี้ก็ได้หันไปตอบกับแฮนเลอร์อย่างมั่นใจว่าตัวจริงของเดบบ้าคือรถทำเอาแฮนเลอร์ตกใจไปเลยที่เท็ดดี้รู้เรื่องนี้ทว่าก่อนที่จะสรุปได้ว่าใครคือโตเรนโตตัวจริง FBI ที่ตามสัญญาณของรถตำรวจมาถึงที่นี่พวกเขาได้ทำการบุกเข้ามาในห้องของแฮนสันอย่างรวดเร็วการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นอย่างชุลมุนโตเรนโตได้ใช้โอกาสนี้ฉกเงินของแฮนสันหลบหนีไปส่วนแฮนเลอร์เธอก็ได้มายามี่พาหลบหนีออกมาจากที่แห่งนี้สุดท้ายก็เลยเหลือเพียงแค่พวกของแฮนสันกับเท็ดดี้ที่ถูกทาง FBI จับตัวไว้และเมื่อทางตำรวจสามารถจับตัวมาลินและแฮนสันได้แล้วตอนนี้เท็ดดี้เขาก็หมดหน้าที่เลยถูกปล่อยตัวกลับมาที่บ้านทว่าในตอนที่ชายจอมห่วยกลับมาถึงรูทที่ได้รู้ความจริงเรื่องที่เท็ดดี้โกหกเธอเลยหนีออกมาจากบ้านเพื่อขอเวลาสักพักเรื่องนี้มันทำให้เท็ดดี้เสียใจมากๆเขาไม่เคยคิดเลยว่าการที่ทำแบบนี้จะต้องสูญเสียคนที่รักไปโชคยังดีที่รูทติดต่อกลับมาว่าเธอกำลังจะนั่งรถไฟกลับไปหาแม่เท็ดดี้ที่ได้เห็นข้อความก็เลยรีบวิ่งมาที่สถานีเพื่อจะรั้งเธอไว้แต่ยังไม่ทันจะถึงมายามีก็ได้ขับรถมาชนเขาซะก่อนชายหนุ่มนักฆ่าใช้ไม้กอล์ฟฟาดไปที่เท็ดดี้หลายครั้งเพื่อต้องการรู้ให้ได้ว่าตอนนี้โตเรนโตอยู่ที่ไหนแต่ทางฝั่งของเท็ดดี้เขาก็ไม่รู้รู้เพียงแค่ว่าโตเรนโตฉกเงินหนีไปแล้วมายามีที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เชื่อพร้อมกับทำการอัดเท็ดดี้ต่อไปและในท้ายที่สุดเท็ดดี้ก็กำลังจะถูกฆ่าแต่แล้วโตเรนโตก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเขาไว้ได้ทันเวลาหลังจากที่ชายนักฆ่ากลับไปคิดเขารู้สึกใจหวิวนิดหน่อยที่เท็ดดี้ต้องมาตายแบบนี้สิ่งนี้เลยเป็นเหตุผลที่โตเรนโตตัดสินใจมาช่วยเท็ดดี้แต่ถึงแม้ว่าจะจัดการไมอามี่ไปแล้วมันก็ยังมีนักฆ่าคนอื่นๆที่แฮนเลอร์ส่งมาอีกเลยทำให้คนเหล่านี้พากันแห่มาจัดการกับทั้งคู่ด้านเท็ดดี้ที่เห็นว่าตอนนี้พวกเขากำลังถูกกระหน่ำยิงอยู่ข้างๆมันก็เป็นฟิตเนสของมาร์ตี้ที่เขาเคยทำงานก่อนหน้านี้เท็ดดี้ก็เลยหันไปบอกโตเรนโตให้พาเขาหนีไปทางหลังร้านฟิตเนสทว่าในตอนที่พวกเขาวิ่งเข้ามาก็มีนักฆ่าคนมาดักรออยู่ส่วนพวกที่อยู่ข้างนอกก็ได้ตามเข้ามาแล้วเช่นกันและเมื่อทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันการต่อสู้มันจึงได้เริ่มขึ้นอีกครั้งด้านโตเรนโตมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเลยที่จะต้องรับมือกับนักฆ่าถึง3คนแต่เขาก็ไม่ได้เหมือนกับชายจอมห่วยอย่างเท็ดดี้แค่เท็ดดี้จะรับมือกับชายนักฆ่าคนเดียวมันก็เต็มกลืนแล้วโตเรนโตได้จัดการกับนักฆ่าที่เข้ามารุมเขากว่าที่เขาจะจัดการลงไปได้ก็ถือว่าทุลักทุเลเอาการส่วนเท็ดดี้เรียกได้เลยว่าเป็นคนที่ถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียวแต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นก็เป็นเท็ดดี้เองนี่แหละที่เป็นคนสาวหมัดใส่นักฆ่าที่กำลังบีบคอโตเรนโตอยู่ทว่าถึงแม้จะจัดการกับนักฆ่าทั้งหมดได้แล้วก็ยังมีแฮนเลอร์ที่ถือปืนกระบอกโต มาเดินไล่ยิงทั้งสองคนเพื่อจะทวงเงินของเธอคืน ชายทั้งสองพากันวิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิต จนทั้งคู่ได้พากันมาหลบอยู่ในโรงงานผลิตอาหารที่อยู่ใกล้ๆแฮนเลอร์เธอก็ตามเข้ามาพร้อมกับขู่ไปที่โตลอนโต เพื่อให้บอกที่ซ่อนเงินที่ขโมยมา โตลอนโตที่กลัวว่าเท็ดดี้จะต้องมาตายจากเรื่องของเขา ก็เลยยอมโยนกุญแจเดปป้าไปให้เธอ เนื่องจากเงินของแฮนเลอร์มันถูกเก็บไว้ในนั้น แต่หลังจากที่แฮนเลอร์ได้กุญแจรถไปแล้ว เธอยังคงตั้งใจฆ่าทั้งคู่ทิ้งอยู่ แต่แล้วในจังหวะสุดท้ายด้วยความห่วยของเท็ดดี้ เท็ดดี้ได้ไปดึงคันโยกที่อยู่ตรงมือเขา ทันใดนั้นแฮนเลอร์เธอก็ได้ตกลงไปยังหม้อที่กำลังเดือดจัด ในที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการกับแฮนเลอร์ลงได้สำเร็จ แต่ในระหว่างที่กำลังดีใจโรงงานมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน เลยทำให้ทั้งคู่กระเด็นออกมาด้านนอกทันที โชคดีที่ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรมาก เท็ดดี้ที่เห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจบแล้วเลยยอมพูดความในใจออกมา เขารู้สึกชื่นชมและขอบคุณโตเรนโตมาก ชายนักฆ่าเป็นคนที่ทำให้เขาตั้งใจจะกลับตัวเป็นคนใหม่ รวมถึงเท็ดดี้ก็คิดว่าชายนักฆ่าน่าจะเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเขา แต่แล้วในตอนที่เท็ดดี้หันไปหา ชายนักฆ่าเขากลับไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แถมจู่ๆชายนักฆ่าจากโตเกียวก็ได้โผล่มาด้านหลังอีก ชายหนุ่มได้ถามหาเงินว่าเงินถูกซ่อนอยู่ที่ไหน เท็ดดี้ก็ได้บอกไปว่าโตเรนโตเอาเงินหนีไปแล้ว ชายจากโตเกียวไม่เชื่อเขาเลยจะฆ่าเท็ดดี้ทิ้ง แต่ก่อนที่จะได้ลงมือโตเรนโตก็ได้ขับเดบบ้ามาช่วยเท็ดดี้ไว้ได้ทันเวลา โตเรนโตรู้ว่าภรรยาของเท็ดดี้รออยู่ เขาเลยยอมให้เท็ดดี้ขับเดบบ้าไปรับเธอ แต่ไม่ว่ายังไงก็ห้ามทำเดบบ้าเป็นรอย ถ้าเกิดมีรอยขึ้นมาแล้วก็โตเรนโตจะฆ่าเขาแน่ๆ เมื่อชายจอมห่วยได้ยินแบบนี้เขาเลยรีบขับรถไปหารูททันที ระหว่างนั้นก็มีตำรวจขับตามเขามาด้วย แต่เท็ดดี้ก็ไม่สนใจรีบขับรถมาที่สถานีอย่างเดียว เมื่อมาถึงเท็ดดี้ก็ได้ทิ้งรถและรีบวิ่งมาหารูทที่กำลังรออยู่ สองสามีภรรยาได้เข้ากอดกันอีกครั้งอย่างมีความสุข แต่ในระหว่างที่กำลังดีใจเดบบาก็ถูกรถไฟชนเข้าอย่างจัง เรื่องนี้มันจะต้องทำให้เขาถูกโตเรนโตฆ่าแน่ แถมอีกสักพักตำรวจก็ยังพากันมาจับตัวเท็ดดี้ไปอีก เรียกได้เลยว่าเท็ดดี้นั้นซวยแบบสุดๆเลย หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้เลยผ่านไป1ปี ตอนนี้โตเรนโตได้มาเปิดร้านอาหารตามความฝันของเขา โดยที่เท็ดดี้รูทแอนก็ได้มาแสดงความยินดีด้วย เมื่อเท็ดดี้ได้เจอกับโตเรนโตอีกครั้ง เขาก็ได้เอาเช็คที่เป็นเงินดาวน์รถงวดแรกมาให้กับโตเรนโต แต่เงินจำนวนนี้มันก็ไม่สามารถเอาไปซื้อเดบบี้กลับมาใหม่ได้เลย โตเรนโตที่เห็นก็เลยโกรธจัดพร้อมกับตรงเข้าไปเล่นงานเท็ดดี้ในทันที ซึ่งในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปโดยการทะเลาะกันของทั้งคู่นี่เองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Man from Toronto ตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes 43% นะครับ ยังถือว่าเป็นหนังที่สนุกและตลกอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้า ยังไงก็อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ